สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีนะครับ มาพบกับผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะนำมาเรื่องพระที่อยู่ในท้องที่ท้องถิ่นนะครับ แถบบ้านผมนะครับ ซึ่งเป็นพระที่อยู่อาจจะอยู่ห่างไกลโลกโซเชียลหรืออาจจะ พี่ๆหลายท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้จักนะครับ มาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะครับ <laughs> นะครับเหมือนเดิมก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆที่ให้การสนับสนุนโดยการเข้ามารับชมนะครับ รับชมช่องของผมที่พาไปไหว้พระตามท้องที่ท้องถิ่นตามชนบทที่ห่างไกลนะครับ ไปแนะนำวัดต่างๆที่ มีในหมู่บ้านผมนะครับ และก็ไป นำพาวัตถุมงคลของเกจิคณาจารย์แถบบ้านท้องถิ่นผมนี่แหละนะครับนำมาออกคลิปบางท่านก็ให้ความสนใจก็เช่าบูชาไปก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่คลิปของผมนี่ พี่ๆจะชอบดูพระท่ากระดานเนาะ <laughs> พระท่ากระดานกรุวัดต้นลำไยเนาะปี36นะครับวันนี้ผมก็มี อีกหลายองค์เลยทีเดียวนะครับ มีแบบเป็นชุดด้วยจะนำมาเล่าแต่ว่าวันนี้นะครับ ผมจะพามารู้จักพระที่ผมเคยไปพบผ่านมา เคยไปได้คุยได้เป็นสัมผัสกับท่านนะครับ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนไม่รู้จักและหลายคนอาจจะว้าวว้าวว้าวนะครับหมายถึงว่า อาจจะยังไม่เชื่อว่าโอ๊ยท่านทำได้อย่างไรหรือทำไมทำแบบนี้นะครับ ก็คือวันนี้ผมจะพามารู้จัก หลวงปู่พา สุนฺทโรนะครับ วัดฮ่องแฮอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งปัจจุบันท่านอายุ 91 ปีพรรษา 36 นะครับ 91 ปีพรรษา 36 ปัจจุบันยังออกรับกิจนิมนต์แล้วก็ยังต้อนรับศรัทธาญาติโยมที่มากราบไหว้อยู่เช่นเดิมนะครับ แล้วก็จะนำมาวัตถุมงคลของท่านเป็นเหรียญรุ่นแรกเนาะอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรก แต่ผมขอกล่าวก่อนว่าผมเคยทำคลิปท่านแล้วนะครับ เคยทำคลิปประวัติของท่านไปแล้วรอบหนึ่งพี่ๆก็ให้ความสนใจเข้ามารับชมมาก ซึ่งผมครั้งนี้จะไม่ขอเล่าประวัติเนาะ แต่ใครอยากรู้ประวัติเพิ่มเติมเนี่ยเข้าไปดูที่คอมเมนต์แรกนะครับเหมือนเดิมคอมเมนต์แรกผมจะปักหมุดไว้เป็นประวัติของท่านนะครับ แต่เรื่องอัศจรรย์เนี่ยก็คือว่าท่านจะมีฉายาว่าหลวงปู่พาวาจาสิทธิ์คำว่าวาจาสิทธิ์เนี่ยมันได้มาจากว่าท่านสักยันต์นะครับสักลายเนี่ยครับสักลายที่ไหนรู้ไหมครับ ที่ศีรษะก็มีแต่ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ท่านสักลายที่เพดานปากครับ ท่านสักที่เพดานปาก ซึ่งตัวกระผมเองเนี่ยเคยไปก็ได้ยินเรื่องนี้แหละได้ยินผมก็เป็นคนชื่นชอบเรื่องแบบนี้แล้วเนาะมันเป็นศาสตร์โบราณเนาะผมก็เป็นคนชอบอยู่แล้ว ผมก็เลยได้ไปศึกษาแล้วก็ไปหาท่านเลยนะครับ <laughs> ผมไปหาท่านเลยแล้วก็ไปสัมภาษณ์ท่านกับปากผมนี่แหละนะครับไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปขอดูปรากฏว่าเป็นเรื่องจริงครับเป็นเรื่องจริงนะ <laughs> อันนี้ผมไปสัมภาษณ์ท่านเลยนะครับ ท่านสักใส่เพดานปากจริงๆนะครับ เป็นคาถาเกี่ยวกับมหาสำเร็จเกี่ยวกับความสำเร็จนะคือครูบาอาจารย์ท่านเป็นคนสักให้นะครับ อาจจะเป็นสักแบบอาจจะยังไม่เห็นตัวอักขระเยอะแต่ว่าท่านก็อธิบายว่ามันเป็นมนต์เราเป็นมนต์นะครับ แบบว่าการที่เราพูดสิ่งที่เป็นมงคลสิริมงคลผ่านช่องลมช่องปากของเราเนี่ยแล้วก็จะผ่านยันออกมาเนี่ยลำเสียงที่ผ่านออกมามันจะผ่านยันทำว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วมันก็จะประสิทธิ์ประสาทความสำเร็จและประสิทธิ์ประสาทความศักดิ์สิทธิ์ผ่านอักขระเลขยันที่ท่านสักไว้แล้วมันก็จะเกิดความศักดิ์สิทธิ์ความเข้มขลังตามความเชื่อนะครับใช้วิจารณญาณตามความเชื่อ พอมันผ่านยันออกมาปั๊บมันก็จะเกิดความศักดิ์สิทธิ์ความเข้มขลังท่านว่าอย่างนั้นนะครับ เป็นท่านว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่งผมก็ไปจริงๆนะครับ ไปก็ไปยืนยันขอยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง ท่านสักใส่เพดานปากเลยนะครับ ท่านเป็นพระที่ผู้เฒ่าที่อารมณ์ดีมากนะครับผมไปวันนั้นท่านยังจะชงโอวัลตินให้ผมเลย <laughs> ผมว่าโอ้ยหลวงปู่นะครับ <laughs> วันนี้ก็จะขอเล่าเรื่องวัตถุมงคลของท่าน หากใครอยากศึกษาประวัติเพิ่มเติมไปที่คอมเมนต์แรกนะครับ ผมจะปักหมุดไว้นะครับ เรื่องประวัติท่านการสักยันต์ใส่เพดานปาก ซึ่งถือว่าแปลกมากแล้วก็อัศจรรย์ใจจริงๆนะครับไม่มีใครทำแบบนี้นะครับ ขนาดเณรแอร์ยังไม่ทำนะครับ <laughs> เอาขนาดเณรแอร์ที่สักลายเต็มตัวเนี่ยยังไม่ได้สักใส่เพดานปากเลยนะครับ นะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านอื่นเนาะแต่ว่าไม่ใช่เป็นการลบหลู่แต่ประการใดแต่ว่าเป็นการเพื่อเผยแพร่บารมีหลวงปู่นะครับ เพื่อเผยแพร่บารมีหลวงปู่เนาะ วันนี้ท่านวัตถุมงคลเนี่ยท่านทำไม่เยอะนะครับ ท่านทำน่าจะทำ2รุ่นนี่มั้งเนาะแล้วถ้าผมผิดก็ขออภัยเนาะเป็นเหรียญรุ่นแรกครับเป็นลักษณะนี้นะครับเหรียญรุ่นแรกชื่อรุ่นชื่องามนามมงคลครับพารวย ก็คือสอดคล้องกับชื่อของท่านคือหลวงปู่พานะครับ อันนี้พารวยนะครับ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญหน้าตรงห้อยรูปประคำนะครับ ลักษณะการห่มเนี่ยจะเป็นห่มคลุมเนาะไม่ใช่ห่มดองห่มคลุมแล้วก็พาดผ้าสังฆาตินะครับ นี่ครับ นี่เป็นเหรียญนะครับและด้านหลังก็จะจารอักขระเลขยันต์ที่ท่านเขียนไว้ให้ไปทำใส่เหรียญแล้วก็จะตอกเลขตอกโค้ดไว้นะลักษณะนี้เหมือนกันทุกเหรียญ นะครับ ผมก็นำมาให้ชมกันครับ วันนั้นที่ผมไปหาท่านผมขอให้ท่านจารเหรียญนี้ให้นะครับ ก็จะเก็บนำมาใช้นะครับเนี่ยเหรียญนี้นะครับน่าจะเป็นทองแดงหน้ากากเงินเนาะ ท่านก็เลยจารอักขระเลขยันต์ให้4ตัวนะครับวันนั้นนะครับ ผมไปจริงๆนะครับ วันนั้น อันนี้เลข979นะเลขสวยนะครับ979นะครับนี่ อันนี้ก็เลยนำมาก็ถือว่าเป็นการรีวิวพระเครื่องเนาะแล้วก็เป็นการแนะนำหลวงปู่ด้วยเนื่องจากท่านก็อยู่ที่ชนบทห่างไกลเนาะแต่ว่าเชื่อว่าถ้าพี่ได้กดเข้าชมคลิปผมทั้งคลิปนี้นะครับทั้งคลิปนี้และคลิปปักหมุดที่ผมจะปักหมุดไว้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการเผยแพร่บารมีหลวงปู่ด้วยอีกทางหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเหรียญลงยาก็สวยงามมากอันยังไม่ได้แกะซีลเลยนะครับ136ครับหมายเลขนะครับอันนี้ยังไม่ได้แกะซีลเลยอันนี้ผมก็นำมาให้ชมดูห่างๆก็ได้เนาะไม่ต้องดูใส่ลงกล้องเนาะพี่ๆเนาะผมเชื่อว่าเป็นพระรุ่นใหม่ที่เขาแกะบล็อกได้สวยงามมากนะครับรายละเอียดก็ไม่ต้องลงลึกเยอะนะครับก็นี่นะครับ ประวัติเพิ่มเติมเนี่ยก็ไปศึกษาดูได้ที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ โอ้เป็นผู้เฒ่าที่ใจดีมากเป็นพระอายุยืนนะครับ91 ปีนะครับ30พรรษา36เลยนะครับอันนี้เป็นขุนแผนแม่พิมพ์พิลาไลยของหลวงปู่นะครับ ก็ได้ทำเป็นเนื้อผงพุทธคุณเนาะนะครับนี่ครับอันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็จะมีโค้ดมีหมายเลขนะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณ วันนี้ผมก็นำมาให้ชมกันก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าพี่ๆชอบก็ทักกันเข้ามาหรือถ้าไม่ชอบก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ อย่างน้อยก็ถือเป็นการเผยแพร่บารมีหลวงปู่ให้พี่ๆได้รู้จักกันนะครับ นี่นะครับเป็นตะกรุดเงินหมายเลข279อันนี้เป็นขุนแผนเนาะนะครับ ท่านก็ปลุกอธิษฐานจิตปลุกเสกจากเนื้อว่านต่างๆนะครับเป็นผงพุทธคุณนะครับ แม่พิมพ์พิลาไลยหลวงปู่พา สุนฺทโรนะครับ วัดฮ่องแฮ จังหวัดร้อยเอ็ด เสียงเว้าเพิ่นม่วนม่วนนะครับ เป็นผู้เฒ่าที่เว้าม่วนม่วนผมไปสัมผัสมานะครับ เป็นผู้เฒ่าเล่าละเอ็ดเนาะเว้าม่วนคักนะครับ ผมนั่งคุยกับเพิ่นมื้อนั้นนะครับ คุยจน <laughs> เพิ่นก็ผูกแขนให้แล้วก็เอาพระให้นำนะครับเนาะนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามาแนะนำกันเนาะแนะนำพระสายบ้านนะครับ สายจังหวัดร้อยเอ็ดสายอีสานเรานะครับ ที่กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจเป็นพระนักพัฒนาจริง ๆ นะครับเนื่องจากท่านชราภาพมากท่านก็เลยกลับมาอยู่วัดฮ่องแฮอยู่กับลูกหลานท่านนะครับ ให้อุปถากนะครับ ความจริงท่านอยู่อีกวัดหนึ่งนะครับ ท่านไปสร้างวัดสร้างอุโบสถจนแล้วเสร็จครับแต่ท่านอายุเยอะด้วยชราภาพลูกหลานเลยนิมนต์กลับมาวัดบ้านเกิด เพื่อที่จะได้ดูแลท่านได้อย่างใกล้ชิดนะครับ ก็เลยได้มันออกเหรียญรุ่นแรกรุ่นพารวยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทเนาะเป็นทองฝาบาทนะครับ อันนี้ก็นำมาให้ชมกันนะครับพี่ๆนะครับนำมาให้ชมเท่านี้นะครับนำมาให้ชมเท่านี้ส่วนประวัตินะครับ ประวัติก็ไปศึกษาดูได้ที่ผมทำคลิปไว้หากพี่ๆสนใจเนาะในคอมเมนต์แรกนะครับ ผมปักหมุดไว้นะครับ สักลายที่เพดานปากจริงๆครับ ผมไปคุยกับท่านวันนั้นก็เลยขอดูด้วยนะครับผมนี่ไปตามไปดูเลยนะครับ <laughs> นะครับพี่ๆนะครับ ขอยืนยันจริงๆเลยนะครับเอาสุดท้ายให้พรดีกว่าเนาะนะครับเนื่องในโอกาสปีใหม่ด้วยนะครับเนื่องในโอกาสปีใหม่เนาะผมก็จะขออาราธนาเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและก็บารมีของหลวงปู่พา สุนฺทโรนี่แหละครับนะครับ ที่ท่านได้บำเพ็ญธรรมแล้วก็สร้างวัดเพื่อสถิตไว้ในพระพุทธศาสนานะครับ ขอโปรดจงบันดาลให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองนะครับร่ำรวยเงินทอง ถ้ามีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ มีโชคมีลาภมีเงินมีทอง ด้วยบารมีของคุณพระศรีรัตนตรัยและก็บารมีของหลวงปู่พา สุนฺทโร แห่งวัดฮ่องแฮสาธุครับครับ สวัสดีนะครับพี่ๆขอบคุณที่รับชมนะครับ